นครบาลสมเด็จเจ้าพระยาได้ถือเป็นแบบอย่างนะครับปฏิบัติจนทุกท่านเกษียณอายุในวันนี้นะครับผมนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับกับผมให้ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกมหาพลสายหยุดผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยาได้ขึ้นมากล่าวขอบคุณและอวยพรพร้อมทั้งมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน ขอเรียนเชิญครับ
ท่าน สุธรรมนะครับประธานบกตรของสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยา ท่านบกตร ของสนสมเด็จเจ้าพระยารวมถึงท่านที่ปรึกษานะครับแล้วก็ เพื่อนพี่น้อง ข้าราชการตำรวจของสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยานะครับรวมทั้งครอบครัวนะครับที่วันนี้ได้มาประชุมหน้าที่แห่งนี้นะครับ ก็เป็นธรรมเนียมครับด้วยในเดือนกันยายนของทุกปีนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาเป็นช่วงวาระแห่งการเกษียณอายุราชการนะครับ ในส่วนของสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยาเองเนี่ย ในรอบปีนี้ ก็ มีผู้ที่ ครบวาระเกษียณอายุราชการทั้งหมดห้าท่านนะครับแล้วก็มีผู้ที่ขอ ลาออกก่อนกำหนดนะครับ ก็คือ early retire นะครับสองท่านนะครับก็จะประกอบไปด้วยท่านพันตำรวจโทพรสุเทพวงศ์นิพนธ์นะครับท่านเป็นรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ พันตำรวจโทดุษฎีธรสุขเกษมนะครับ ท่านเป็นรองผู้กำกับสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยานะครับพันตำรวจโทประยุทธ์ลุนพลนะครับสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยานะครับร้อยตำรวจเอกมนตรีสายสุจริตนะครับรองสวปนะครับร้อยตำรวจเอกธนวัฒน์ประดุงชอบรองสวปนะครับร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์คำผุยรองสารวัตรจราจรนะครับ ร้อยตำรวจเอกสุทธิพลศรีสุขนะครับก็รองสารวัตรธุรการนะครับน่าจะเอ่ยชื่อครบถ้วนนะฮะทั้งเจ็ดท่านนะครับก็ ผมก็ในฐานะตัวแทนนะครับของข้าราชการตำรวจของสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยานะครับก็ รู้สึกว่าเป็นเกียรติครับ ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับที่มีการจัดงานเกษียณแล้วผมก็อยู่ในฐานะของ หัวหน้าสถานีนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้มีโอกาสขึ้นมาเวทีแล้วก็มีการ มาแสดงมุทิตาจิตนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติครับเป็นปีนึงครับที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาแสดงมุทิตาจิตให้กับพี่ๆทั้งเจ็ดท่านนะครับ ก็ ก็ต้องขอบคุณนะครับว่า พี่ๆทั้งเจ็ดท่านนะครับก็ผ่านชีวิตรับราชการมากันยาวนานนะครับก็ด้วยความวิริยะอุตสาหะอดทน เสียสละนะครับกว่าจะมาเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ผมเชื่อว่าก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่พวกเราควรจะต้องร่วมกันแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ ก็คงไม่มีอะไรครับสุดท้ายนะครับก็จะขออนุญาตอาราธนานะครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงพระบารมีของ พระเจ้าตากสินมหาราชและบารมีของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีนะครับจงดลบันดาล ให้พี่ๆทั้งเจ็ดท่าน ประสบแต่ความสุขนะครับความเจริญนะครับ มีสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจที่แข็งแรงนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากที่ท่านพ้นจากตำแหน่งพ้นจากวาระเกษียณอายุหรือขอ กำหนดไปแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุข กับสิ่งที่ท่านอยากจะทำนะครับแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองรักนะครับตลอดไปนะครับแล้วก็คุณประโยชน์ที่พี่ๆทุกท่านได้สร้างไว้ให้กับพวกเรา ให้กับสังคมให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติพวกเราจะจดจำตลอดไปขอบคุณครับ